อุ้ยหล่อมาก
เครื่องใหม่มีอะไรบ้าง
ยกเครื่องมา <laughs> ความดำก็คือหายไปเยอะมาก แล้วก็ความเหี่ยวก็ไม่เหี่ยวแล้วอะชมว่าหล่อทุกวันเลยแบบพี่หล่อมาก เอ๋ภูมิใจมาก เอ๋เหมือนได้ผัวใหม่เลยพี่อะไร <laughs> ลูกอะคะ
จำหน้าพ่อแม่ได้ไหม
เออ
ว้ายจำได้
ผัวจะห่วงเมียมากตลอดเวลา
ล่าสุดเขาบอกว่าพี่ถามจริงๆนะ อดีตอะพี่ไม่ว่าอะไรนะ เคยคุยกับผู้ชายไหม จริงเขาก็รักของเขาแหละ
เออ
กลายเป็นหนุ่มหน้าใสในวัย ห้าสิบ ปีแล้วสำหรับพระเอกหนุ่ม ป๋อณัฐวุฒิ สกิดใจ ที่ยอมทำศัลยกรรมตามคำยุยงของภรรยาสาว เอ๋ พรทิพย์ เรียกว่าตอนนี้มีความสุข ทั้งสามีที่มีชีวิตใหม่ ภรรยาก็ได้สามีใหม่ ซึ่งปลื้มใจขนาดออกปากชมสามีทุกวันว่าหล่อขึ้นมากๆทั้งนี้ เอ๋ พรทิพย์เปิดใจว่าตัวเธอเองก็หมั่นเติมความสวยทุกรูปแบบ จนเพื่อนบอกว่าพอแล้ว หมอศัลยกรรมก็ไม่ทำอะไรให้แล้ว แต่ทำสวยทำหล่อกันขนาดนี้ ถามว่าหึงหวงกันหรือไม่ คราวนี้สาวเอ๋ทำให้หลายคนงงไปด้วย เมื่อบอกว่าพี่ป๋อถามเธอ คุยกับชายอื่นบ้างหรือเปล่า เอ้า แบบนี้เคลียร์กันยังไง ตามไปฟังกันค่ะ
ก็เขินทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่ได้อูไม่ได้สัมภาษณ์มานานมาก
พี่ป๋อล่าสุดเห็นบอกว่าไปทำหล่อมา
อุ้ยหล่อมาก
ได้สามีใหม่ไหมเหรอคะ
ได้สามีใหม่ คือทุกวันนี้นั่งมองหน้าแบบโอ๊ยพี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ย เออ เออ คือเขาถึงวัยที่เขาควรจะทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาห้าสิบแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็คงเห็นรูป before แล้วใช่ป่ะคะ before แล้วก็คือน่าสงสารนะไปทำเถอะ
เออ
เอ๋ว่ายุคนี้แบบเสรีแล้วอะคือด้วยอายุของเขาแล้ว
อ่า
คือแบบเขาทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปฏิเสธมาโดยตลอด
ปฏิเสธตลอด เพราะเขาก็บอกว่าพี่อยากจะ
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ แต่พอเอาถึงเวลาที่ธรรมชาติจริงๆ ก็รับไม่ได้
อ่ะ
เออ
มันมี moment ไหนที่รู้สึกว่าเขาตัดสินใจว่าเอาสักที
จริงๆแล้วอ่ะคือจับพลัดจับผลูนะ คือจริงๆแล้วอาจจะไปเกาหลีเนี่ยคือเขาตั้งใจจะไปทำผิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณหมอบอกว่าให้ให้แก้เรื่องตาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบเออมันก็เป็นปมของเขาอยู่แล้วที่เขาใต้ตาเขาก็ดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบอ่ะลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า ค่ะ คือยกเครื่องใหม่มีอะไรบ้าง
ยกเครื่องมา
ยกเครื่องใหม่มีอะไรบ้างแม่
คือเขาก็ทำตา คือเขาเป็นคนที่ใต้ตาดำมากพี่ป๋ออะค่ะ
เออ อ่า
เขาก็ทำใต้ตา
อ่า
ตอนนี้ก็คือความดำก็คือหายไป แล้วก็หายไปเยอะมาก แล้วก็ความเหี่ยวก็ไม่เหี่ยวแล้วอะ
ค่ะ เอ็นโนไทมาเหรอเอ็นโนไทไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ได้ Endotine ค่ะ เหมือนแบบไปเก็บอะไรตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ตาบน เพราะว่าเขาเขาหนังตาเขาตก
อ่า
ตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปหารูป
เออ
before ได้
แล้วพอกลับมาเขาพูดอะไรกับเรามะ
แล้วเวทอืม
เขาพูดทุกวัน
ยังไงบ้างกรอกหูแล้วยังไง
เขาให้เอ๋ดูทุกวันว่าเอ๋หายบวมหรือยัง เอ๋บอกพี่เพิ่งผ่านไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงพี่ก็ถามเอ๋แล้วว่าหายบวมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็กลัวว่ามันจะไม่หายบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราดูแลยังไงคะพี่เอ๋คะ
ก็ทายาค่ะ ทางนู้นเขาจะให้กินน้ำฟักทอง
อ่า
อ่าเขาก็กินน้ำฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินยาจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้วิธีทายาเอา เพราะตอนนี้คือแบบดีดีแล้วค่ะ
มีงอง พี่ป๋อมีงองแงไหมพี่เอ๋เพราะปกติเขาไม่ได้เป็นคนทำศัลยกรรมอยู่แล้ว
เขาอึดมากนะ
เออ
เขาอึดมาก คือเขาไม่มีบ่นเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาอยากจะแก้มันคือมันจำเป็นต้องแก้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้กำลังใจสามีเรายังไงบ้างเพราะกลับมาเหมือน
ชมว่าหล่อทุกวันเลย บอกพี่หล่อมาก
เออ
พี่แบบเอ๋ภูมิใจมาก เอ๋เหมือนได้ผัวใหม่เลยพี่อะไร
ยื่นเล็บไหมมีฝากยื่นเล็บไปให้คุณหมอไหมว่าขอประมาณนี้
ไม่ไม่คือคือเขาขอเป็นธรรมชาติและขอให้แบบเหมือนเป็นตัวเขานี่แหละแต่ไม่เปลี่ยนแล้วก็ขอให้เหมือนย้อนวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าไม่เปลี่ยน อืม อ่า
อืมตั้งใจหมดทุกอย่างเลย
เป๊ะ
เออ
แสดงว่าหนุ่มเกาหลีเราไม่ต้องไปตามหาแล้วเนาะ
ไม่ต้องตามหาแล้ว คือตอนนี้คือคือดีใจกับเขาด้วยเลย มันเป็นสิ่งที่เขาแบบกังวลมานานอะไรอย่างเงี้ย พอพอเขาได้ทำปุ๊บก็เลยรู้สึกแบบเออเขารู้สึกเขาสดชื่นขึ้นเลย
อยากทำอะไรต่อหรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหน
ไม่มีไม่มีเขาก็เขาก็คงจะทำพวกผิวทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็คืออีกทีก็คงดึงหน้าเลยมะ
มาจากนี้เหรอ
เนาะ
มัดขึงขึง
สักหกสิบ
เออ
เนาะสักแบบหกสิบอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากผัวหล่อแล้วหลายคนชมว่าพี่เอ๋ออกงานทีก็คือไม่เห็นแก่เลยอ่ะ
เออ
เรารู้สึกไงกับคำนี้อ่ะ
จริงเหรอ
อันนี้ไม่ได้ฉีด
คือไปพร้อมกัน แต่ว่าเอ๋ไม่ได้ศัลยกรรมอะไร เพราะว่าพยายามจะบอกหมอแล้วว่าขอทำแต่หมอเขาก็บอกว่าเขาไม่ให้ทำ
อ่า คือมันเต็มหมดแล้วไม่รู้จะทำอะไรหรืออะไรเงี้ย
ไม่ได้แน่นนะ คือ เขาบอกว่ายังยังได้อยู่เอ๋ก็บอกเอ๊ะตาเอ๋เริ่มตกเอ๋ทำได้ไหม
อ่า
เขาก็บอกว่ายังไม่ได้
อ๋อ
เงี้ยเอ๋ก็จะไปแค่แบบร้อยไหมทำผิวฉีดแฟตหน้าเด็ก
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
เอ๋เอ๋อยากทำอยู่แล้วอะ
อืม
อ่า
เอออะไรที่แบบมันทำให้เรารู้สึกเราแบบดูดูเด็กลง แล้วดูแบบว่าเหมือนคนไม่น่าง่วงนอนเราก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อย่างเงี้ยเยอะๆมันก็จะแบบว่าเกินไปอะไรเงี้ยเราเองว่าเออแค่นี้พอนะสวยแล้ว
อ๋อ ก็คือทุกคนก็พยายามบอกเพื่อนๆทุกคนบอกว่าพอแล้วนะ พอแล้ว
ใครใครใครในแก๊งเราใครเป็นคนเตือน
ทุกคนเลยทุกคนบอกว่าพอแล้ว แล้วเอ๋บอกว่าตรงนี้อีกสักนิดมะ ตรงนี้เขาบอกพอแล้วเอ๋พอพอ
อ่า แต่ใช้คำว่าเสพติดไม่ได้เพราะว่าเติมเต็มในตลอดเวลาหรือว่า
เติมเต็มตลอดค่ะ ไม่เคยพร่องเลยค่ะ
เออ
ลูกๆยังไงคะ
ลูกอะคะ
จำหน้าพ่อแม่ได้ไหม
เออ
ว้ายจำได้คือเขาก็คือเขาเห็นเราเขาก็แบบไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแม่เครียดแล้วเครียด
เครียดเราก็แบบไม่เห็นเป็นไรเลยก็ยังอยู่ครบนี่อะไรอย่างเงี้ย
อุตส่าห์ทำมาแล้วเดี๋ยวไป
ก็บอกไม่ได้ทำแม่มันมีไปทำผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างพอเราทำสวยมากๆขึ้นมันจะมีปัญหาตามมาคือผัวจะห่วงเมียมากตลอดเวลาว่าแบบ
ล่าสุด เขาบอกว่าพี่ถามจริงๆนะ คืออดีตอะพี่ไม่ว่าอะไรนะ คือ เคยคุยกับผู้ชายไหม
อยู่
จริง
ไม่อยู่ดีๆก็ถามขึ้นมาเลย
อยู่ดีก็
ถามขึ้นมา
เพราะมันเคยมีประเด็นนี้มาแล้วครั้งหนึ่งไงที่บอกว่าสงสัยว่าเอ๋จะแอบคุยกับใครถึงสวยขึ้น
เขาเขาถามเอ๋ว่าพี่ถามจริงๆคือแบบถ้ามันผ่านมาแล้วพี่ไม่โกรธนะ คือแบบบอกบอกพี่ได้อะไรอย่างเงี้ย พี่พี่รับฟังอะไรเงี้ย พี่จะได้มารู้สึกแบบเออพี่ต้องไปปรับตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบว่ามีเคยเคยไหมสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เคยแบบไลน์คุยกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอ๋ถามไหมทำไมอยู่ดีก็ถึงมีปมนี้ขึ้นมา
ถามถามเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าคือคือเขาบอกว่าเหมือนเขาอยู่กับเรามากๆเงี้ย มันอยู่ด้วยกันแบบ มันอยู่ด้วยกัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอทั้งวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเออเอกก็เลยบอกว่าเอกจะไม่มีเวลาไปคุยตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
แสดงว่าเขาห่วงมาก
เออ
เขาคงเขาก็รักของเขาแหละ
เอออย่างตอนนี้ผัวเราเอ้ยสามีเราหน้าเด็กลงเราห่วงนะ
เออ ก็ห่วงไหมหรอก็ไม่ห่วงนะ จริง ๆ ไม่ห่วง ก็เอกก็แค่บอกว่าถ้าพี่อ่ะไปมีใครอ่ะ เอ๋จะไม่มาบอกนะว่า ไม่บอกทุกคนว่าเข้ากันไม่ได้นะ
อ่าอ่า
เอ๋จะบอกเลยว่าเพราะอะไร
อ๋อความจริงไปเลย
เออ เอ๋บอกความจริง เอ๋ไม่ช่วยพี่นะ เอ๋บอกแค่นี้
เอ๊ะดูข่าวเยอะเหรอ
อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่
ดูข่าวเยอะเหรอ
ไม่ใช่คือก็คือบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เอ้ย ถ้าพี่ไปมีคนอื่นน่ะ ก็คือมีคนอื่นนะพี่พี่ต้องยอมรับความเป็นจริงนะ
อ่า ก็คือแจ้งให้ทราบไว้ล่วงหน้าเลย
แจ้งให้ทราบเลยเอ๋จะทำแบบนี้นะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือเป็นการข่มขู่สามีไหมคะพี่เอ๋
<laughs> นิดหนึ่ง
เป็นการคุยเบาๆแค่แบบเตือนเตือนเบาๆ
นิดหนึ่ง ตักเตือนนิดหนึ่งค่ะ
เอ อ